ทำไมต้องทำการชักชวนแนะนำธรรมและเผยแผ่คำสอน พุทธธรรมเปิดกว้างให้ทั้งตนเองและผู้อื่นมีความสุข ภายในการเคลื่อนไหวของสมาคม สิ่งที่เป็นรากฐานสำคัญประการหนึ่งก็คือ การชักชวนแนะนำธรรมและเผยแผ่คำสอน เราลองมาคิดดูว่า ทำไมการชักชวนแนะนำธรรมและเผยแผ่คำสอนจึงมีความสำคัญ หลักในการบำเพ็ญเพียรพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินก็คือ ศรัทธา ปฏิบัติ ศึกษา พระนิชิเรนไดโชนินได้กล่าวเน้นเรื่องความศรัทธาต่อโงฮนซนไว้ ในธรรมนิพนธ์หน้า หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ว่า จงเชื่อในโงฮนซนที่เป็นอันดับหนึ่งในชมพูทวีป และยังกล่าวต่อไปว่า จงเพียรพยายามในสองวิถีทางแห่งการปฏิบัติและการศึกษา หากขาดการปฏิบัติและการศึกษาแล้ว พุทธธรรมก็ไม่อาจคงอยู่ได้ ศรัทธาก็คือการมีจิตใจที่เชื่อต่อโงฮนซนจนถึงที่สุด ปฏิบัติก็คือการปฏิบัติบำเพ็ญเพียรพุทธมรรค ศึกษาคือการอ่านธรรมนิพนธ์ของพระนิชิเรนไดโชนิน ศึกษาให้เข้าใจในธรรมะจากการปฏิบัติและสลักไว้ในชีวิต ในการปฏิบัติธรรมนี้ จะต้องดำเนินไปในสองวิถีทางคือ ปฏิบัติเพื่อตนเองและปฏิบัติเพื่อผู้อื่น การปฏิบัติเพื่อตนเองก็คือ การบำเพ็ญเพียรตนเองเพื่อที่ตนเองจะได้รับคุณประโยชน์จากธรรมะ ได้แก่ การทำวาระเช้า เย็น และสวดไดโมคุในแต่ละวัน ส่วนการปฏิบัติเพื่อผู้อื่นก็คือ การมอบคุณประโยชน์ของพุทธธรรมให้แก่ผู้อื่น ด้วยการชักชวน แนะนำธรรม และเผยแผ่ธรรม พุทธธรรมนั้นมิได้มีไว้เพื่อความสุขของตัวเราเองเท่านั้น แต่ยังเป็นธรรมะที่ยิ่งใหญ่ สามารถช่วยเพื่อนผู้ที่ตกอยู่ในความทุกข์ได้ ทำให้ทั้งตนเองและผู้อื่นมีความสุข ปรากฏเป็นจริงขึ้นมา และสร้างโลกแห่งสันติภาพที่ไม่อาจพังทลายได้ การแผ่ขยายธรรมะอันยิ่งใหญ่นี้ออกไป จึงเป็นการปฏิบัติเผยแผ่ธรรมไพศาลที่แท้จริง พระนิชิเรนไดโชนินได้กล่าวไว้ในธรรมนิพนธ์หน้า หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ว่า หากมีพลังแล้ว จงพูดคุยแม้เพียงหนึ่งประโยค หรือหนึ่งวลี และกล่าวในธรรมนิพนธ์หน้า หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ว่า ผู้ที่ได้บอกเล่าแม้เพียงหนึ่งวลี ถือว่าเป็นทูตของตถาคต พุทธธรรมไม่ใช่เป็นเรื่องของความนึกคิด แต่จะดำรงอยู่ในชีวิตของพวกเรา ที่มีการเคลื่อนไหว และกล่าวความดีเด่นของพุทธธรรมให้คนอื่นๆฟัง การอธิษฐานให้เพื่อนแต่ละคนมีความสุขก็ดี การบอกกล่าวความยิ่งใหญ่ของโงฮนซน และความดีเด่นของสมาคมก็ดี เป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะทั้งหมดนี้เป็นการปฏิบัติเพื่อชักชวนแนะนำธรรม และเผยแผ่คำสอนของพระนิชิเรนไดโชนิน ซึ่งเป็นการบำเพ็ญเพียรพุทธมรรคอันเป็นรากฐาน ที่จะกลายเป็น บุญวาสนาสลักไว้ในชีวิตของตนเอง และเปิดชีวิตโลกพุทธะที่สูงส่ง ซึ่งก็คือสภาพชีวิตแห่งการบรรลุพุทธภาวะนั่นเอง อาจารย์อิเคดะได้กล่าวไว้ว่า การชักชวนแนะนำธรรมก็คือ การพูดความจริงให้ฟัง และการกล่าวและเผยแผ่ความดีเด่นของนัมเมียวโฮเรงเคียว ซึ่งเป็นแก่นสารของสัทธรรมปุณฑริกสูตรให้กว้างขวางออกไป การกระทำทั้งหมดนี้ คือการชักชวนแนะนำธรรม เมื่อเป็นเช่นนี้ การชักชวนแนะนำธรรมจึงไม่ใช่เป็นการกล่าวหักล้าง ฝ่ายตรงข้ามอย่างรุนแรง หรือเป็นการโต้เถียงอย่างเอาจริงเอาจัง แต่เป็นการพูดให้รู้ว่าพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินนั้นยอดเยี่ยมอย่างไร ในขณะเดียวกัน แน่นอนว่า หากอีกฝ่ายหนึ่งมีทัศนะเกี่ยวกับศาสนาไม่ถูกต้อง การพูดให้เขาเข้าใจถึงเหตุผล ของแนวความคิดของพุทธธรรมที่ถูกต้องนั้น ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ การปลูกเมล็ดเพื่อการบรรลุพุทธภาวะ ก็คือการหว่านเมล็ด เมื่อทำการชักชวนแนะนำธรรมและเผยแผ่คำสอน พวกเรามักจะพบกับปฏิกิริยาโต้ตอบในรูปแบบต่างๆ บุคคลประเภทที่เมื่อได้รับฟังพุทธธรรมแล้วสามารถเข้าใจได้ และมีความรู้สึกคล้อยตามก็มี และที่ตรงกันข้ามคือบุคคลประเภทที่ต่อต้านและวิพากษ์วิจารณ์ก็มี ซึ่งแต่ละคนต่างก็มีลักษณะท่าทีที่แตกต่างกันไป การพูดเรื่องธรรมะให้ผู้อื่นฟังนั้น มีความหมายว่า จะปลูกเมล็ดเพื่อการบรรลุพุทธภาวะ เป็นการสร้างเหตุลงในจิตใจของผู้คน จึงเรียกการกระทำนี้ว่า เป็นการหว่านเมล็ด หรือหว่านเมล็ดพุทธะ การบอกกล่าวพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน หรือสอนให้เขารู้ถึงผลบุญอันยิ่งใหญ่ของโงฮนซน ก็เท่ากับเป็นการปลูกเมล็ดแห่งธรรมมหัศจรรย์ลงบนชีวิตของเขา และก็แน่นอนว่าเมล็ดจะต้องงอกงามได้ในเวลาอันเหมาะสม การหว่านเมล็ดนั้นแบ่งออกได้เป็นสองประเภทคือ การหว่านเมล็ดแห่งการฟังธรรม และการหว่านเมล็ดแห่งความตั้งใจ การพูดธรรมะให้เขาฟัง เรียกว่าการหว่านเมล็ดแห่งการฟังธรรม ส่วนการพูดธรรมะให้เขาฟังจนสามารถรับ และศรัทธาในคำสอนได้นั้น เรียกว่าการหว่านเมล็ดแห่งความตั้งใจ อาจารย์โทดะ นายกสมาคมโซคา ท่านที่สอง ได้ให้คำชี้นำเกี่ยวกับเรื่องการหว่านเมล็ดแห่งการฟังธรรม กับการหว่านเมล็ดแห่งความตั้งใจ โดยเปรียบเทียบกับการปฏิบัติการชักชวนแนะนำธรรม และการเผยแผ่คำสอนของพวกเราไว้ว่า การหว่านเมล็ดนั้นมีสองชนิด คือ การหว่านเมล็ดแห่งการฟังธรรม กับการหว่านเมล็ดแห่งความตั้งใจ เช่น เมื่อพบกันและเราได้ชักชวนแนะนำธรรมไปเป็นครั้งแรก แต่เขาก็ยังไม่ศรัทธา เราเรียกการกระทำนี้ว่า การหว่านเมล็ดแห่งการฟังธรรม แต่ต่อมาอีกคนหนึ่งมีโอกาสทำการชักชวนแนะนำธรรมให้แก่คนเดียวกัน จนสามารถทำให้เขาผู้นี้รับโงฮนซนได้ กรณีนี้ก็คือการหว่านเมล็ดแห่งความตั้งใจ ทั้งสองรูปแบบนี้ ถือว่าเป็นการหว่านเมล็ดเช่นเดียวกัน ผลบุญที่ได้รับก็เหมือนกัน ในธรรมนิพนธ์หน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ได้กล่าวไว้ว่า ผู้ที่สวดหรือบอกกล่าวสัทธรรมปุณฑริกสูตร แม้หนึ่งตัวอักษร หรือหนึ่งวลีให้แก่ผู้อื่น เขาผู้นั้นถือว่าเป็นทูตของพระพุทธ การกระทำที่บอกกล่าวหรือเผยแผ่พุทธธรรมนั้น ย่อมแน่นอนทีเดียวว่าเป็นลักษณะท่าทีของทูตของพระพุทธ เป็นการบำเพ็ญเพียรที่สูงส่ง และเป็นแหล่งกำเนิดของบุญกุศลที่กว้างใหญ่มหาศาล พระนิชิเรนไดโชนิน ยังได้กล่าวไว้ในธรรมนิพนธ์หน้า ห้าร้อยห้าสิบสอง ว่า ไม่ว่าจะเป็นเช่นไร จงตั้งใจบอกกล่าวให้ฟังในเรื่องของสัทธรรมปุณฑริกสูตร ไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะเชื่อในพุทธธรรมหรือไม่เชื่อก็ตาม การบอกกล่าวความยิ่งใหญ่และความเป็นเลิศของพุทธธรรมให้เขาฟัง เพื่อให้มีการผูกปัจจัยสัมพันธ์กับพระพุทธะอย่างกว้างขวางได้นั่นเอง ที่จะเป็นการปฏิบัติแห่งการชักชวนแนะนำธรรมและเผยแผ่คำสอน ผลบุญอันเกิดจากการกระทำเช่นนี้จึงมีมากมายมหาศาล ความศรัทธาต่อโงฮนซนอย่างเป็นหนึ่งเดียวไม่มีสอง เป็นสิ่งสำคัญ บุญกุศลที่เราสะสมมาจะสูญเสียไปเพราะการหมิ่นประมาทธรรม พุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินได้ตักเตือนไว้อย่างเข้มงวดในเรื่องการหมิ่นประมาทธรรม การหมิ่นประมาทธรรมก็คือการดูหมิ่นธรรมะที่ถูกถ้วนแท้จริง ถึงแม้เราจะใช้ความพยายามในการบำเพ็ญเพียรพุทธมรรคก็ตาม แต่ถ้าเราหมิ่นประมาทธรรมแล้ว แทนที่จะได้รับบุญกุศล แม้แต่บุญวาสนาที่เราได้สะสมไว้ ก็จะถูกลบล้างไปด้วย และเป็นการสร้างเหตุแห่งความทุกข์ เพื่อความเข้าใจในเรื่องนี้ดีขึ้น จึงขอยกตัวอย่างสักหนึ่งเรื่อง สมมุติว่า บุคคลหนึ่งดูเหมือนว่าไหว้บูชาโง่นซนอย่างจริงจัง แต่ในเวลาเดียวกัน เขาก็ยังไปสักการะบูชาสิ่งอื่น ซึ่งการทำเช่นนี้อาจกลายเป็นการหมิ่นประมาทธรรมได้ ท่าทีของความศรัทธาต่อโง่นซนนั้น ควรจะเป็นความเชื่ออย่างเป็นหนึ่งเดียวไม่มีสอง ที่กล่าวเช่นนี้ก็เพราะว่าการเชื่อในสิ่งโน้น แล้วก็เชื่อในสิ่งนี้ด้วย ก็เท่ากับว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับทั้งสองอย่าง แล้วในที่สุดก็จะเป็นท่าทีที่เหมือนกับไม่ได้เชื่อทั้งสองอย่างไป ความศรัทธาของคนญี่ปุ่นในจุดนี้ มีลักษณะของความเข้าใจที่ไม่แจ่มชัด มักจะคิดว่าถ้าเป็นสิ่งสักการะบูชาแล้วจะเป็นอะไรก็ได้ การที่ไหว้บูชาโงฮนซนในลักษณะเช่นนี้ ในด้านกลับกันก็เป็นการไม่เชื่อนั่นเอง จึงเท่ากับเป็นการหมิ่นประมาทธรรม สิ่งสักการะบูชาของพวกเรานั้นคือโงฮนซน ที่พระนิชิเรนไดโชนิน พระพุทธะในสมัยธรรมปลาย และผู้รู้แจ้งในธรรมมหัศจรรย์อย่างแท้จริงได้สร้างขึ้นมา ในบางครั้งของการทำงานหรืองานในสังคม พวกเราอาจจะต้องเข้าไปในสถานที่ที่ประดิษฐานสิ่งบูชาของศาสนาอื่นๆ ถ้าเราไม่ได้มีเป้าหมายที่จะไปศรัทธาในสิ่งเหล่านั้น ก็ไม่ถือว่าเป็นการหมิ่นประมาทธรรม จึงไม่ต้องหนักอกหนักใจ อย่างไรก็ดี มาตรฐานในการพิจารณาว่าเราหมิ่นประมาทธรรมหรือไม่นั้น ก็อยู่ที่ว่าเรามีการกระทำที่ขัดกับธรรมะหรือไม่ สำหรับเรื่องของการเชิญสิ่งบูชาของการศรัทธาอื่นออกไปนั้น ความสำคัญอยู่ที่ว่าจะต้องมีความเข้าใจดีถึงเหตุและผล และเป็นการสมัครใจของเจ้าตัวเอง โดยหลักการแล้ว ในการเชิญสิ่งบูชาของการศรัทธาที่ไม่ถูกต้องออกไปนั้น จะต้องกระทำด้วยมือของเจ้าตัวเอง ในกรณีดังกล่าว หากไม่ใช่มีคนเดียวเป็นเจ้าของ แต่ผู้อื่นมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่ ก็จะต้องให้ผู้ที่เกี่ยวข้องเห็นพ้องด้วย สิ่งสำคัญจึงอยู่ที่ว่า ตอนที่จะเข้ามาเป็นสมาชิก ควรจะต้องตัดการยึดติดในคำสอนที่ไม่ถูกต้องออกไปเสียก่อน นี่คือจุดมุ่งหมายดั้งเดิม ยึดถือธรรมนิพนธ์ที่เป็นรากฐาน เพื่อให้ความศรัทธาลึกซึ้งยิ่งขึ้น แหล่งกำเนิดของปัญญาที่แผ้วถางเส้นทางสู่ชีวิตมนุษย์ที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง ในที่นี้จะอธิบายถึงความหมายของการศึกษาธรรมนิพนธ์ของพระนิชิเรนไดโชนิน หลักพื้นฐานการบำเพ็ญเพียรพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินก็คือ การศรัทธา ปฏิบัติ และศึกษา ที่สำคัญก็คือจะต้องมีการศึกษาไปพร้อมๆกับการศรัทธาและปฏิบัติ การศึกษาที่ว่านี้โดยพื้นฐานแล้วก็คือ การอ่านธรรมนิพนธ์ ซึ่งเป็นคำสอนที่พระนิชิเรนไดโชนินเหลือไว้ให้แก่พวกเรา เราจะศึกษาโดยการปฏิบัติหลักพุทธธรรมที่ถูกถ้วนแท้จริง แล้วสลักไว้ในจิตใจ ด้วยการกระทำเช่นนี้ จึงจะทำให้เราสามารถสร้างความศรัทธาที่สมบูรณ์และลึกซึ้งยิ่งขึ้น ให้อยู่อย่างมั่นคงได้ รวมทั้งจะมีการปฏิบัติที่ถูกต้องได้ด้วย การยึดถือธรรมนิพนธ์เป็นรากฐานนั้น เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาของสมาคมโซคา ธรรมนิพนธ์ก็คือ บทความ ข้อเขียน หรือจดหมายที่พระนิชิเรนไดโชนินเขียนขึ้นมาเอง พระนิชิเรนไดโชนินได้มอบข้อความที่ให้กำลังใจในการศรัทธา อธิบายหลักธรรม ตอบจดหมายขอบคุณผู้ที่มาทำบุญถวาย ตลอดจนให้คำชี้นำในการดำเนินชีวิต และสาระสำคัญต่างๆ แก่ลูกศิษย์ของท่านเป็นจำนวนมากมาย ฉะนั้น ภายในธรรมนิพนธ์จึงมีการสอนเพื่อที่จะให้เข้าใจถึงพุทธธรรม สอนท่าทีจิตใจในการปฏิบัติศรัทธาที่จะดำเนินไปตลอดจนถึงที่สุด รวมทั้งสอนแนวทางความคิดและทัศนะในการมองสรรพสิ่ง ในแง่มุมของพุทธธรรมได้อย่างแจ่มชัดอีกด้วย การอ่านธรรมนิพนธ์และศึกษาค้นคว้าคำสอนธรรมะ จะทำให้เราเกิดความมั่นใจในความศรัทธา และยกระดับให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น นอกจากนี้ อาจารย์อิเคดะยังให้คำชี้นำแก่พวกเราว่า ยิ่งเวลาที่เรามีความทุกข์ เราก็จะยิ่งแสวงหาคำสอนในธรรมนิพนธ์อย่างตั้งใจจริงจังมากขึ้น และทุกครั้งที่ทำเช่นนี้ ก็จะทำให้เกิดความกล้าหาญขึ้นในจิตใจยิ่งขึ้น ดวงอาทิตย์แห่งการไม่ยอมแพ้ก็จะโผล่ขึ้นมา และทำลายความมืดมนของชีวิต การที่เราอ่านธรรมนิพนธ์เป็นประจำ และทำการศึกษาค้นคว้า ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในระหว่างที่เราดำเนินชีวิตในแต่ละวันนั้น พอถึงเวลาที่เราเผชิญกับความยากลำบาก มันก็จะกลายเป็นแหล่งกำเนิดของปัญญา ที่จะทำให้สามารถข้ามพ้นอุปสรรคดังกล่าว และแผ้วถางเส้นทางอันยิ่งใหญ่ สู่ชีวิตมนุษย์ที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง อาจารย์อิเคดะกล่าวว่า ความปลื้มปิติยินดี ที่ได้จากการศึกษาพุทธธรรม จะทำให้เรามีความมั่นใจในความศรัทธาลึกซึ้งยิ่งขึ้น และจากการที่มีความมั่นใจดังกล่าว เราก็จะมีความกล้าที่จะบอกกล่าวพุทธธรรมให้แก่ผู้คนได้อย่างเต็มที่ การศึกษาค้นคว้าธรรมนิพนธ์อย่างจริงจังนั้น ไม่เพียงแต่จะทำให้ความศรัทธาของตัวเองเจริญก้าวหน้าเท่านั้น แต่ยังทำให้สามารถบอกกล่าวพุทธธรรมให้แก่ผู้คนได้อย่างกว้างขวางอีกด้วย ไม่ใช่เพียงแค่ทำการศึกษาค้นคว้าเพื่อความรู้เท่านั้น แต่จะต้องเป็นการศึกษาค้นคว้าเพื่อที่จะหยั่งรากลึกของความศรัทธา ที่จะลงมือปฏิบัติด้วยจึงจะมีความหมาย อาจารย์ยังได้กล่าวอีกว่า ภายในธรรมนิพนธ์ของพระนิชิเรนไดโชนินนั้น เป็นแหล่งกำเนิดของปรัชญาแห่งความหวัง ปรัชญาแห่งสันติภาพ และปรัชญาแห่งการเคารพยกย่องต่อชีวิต ที่โลกในศตวรรษใหม่แสวงหาอยู่อย่างจริงจัง เมื่อมีธรรมนิพนธ์เป็นรากฐานแล้ว แสงแห่งการตระหนักรู้ของชีวิต ก็จะขยายกว้างออกไปอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน ช่างเป็นการรณรงค์ฟื้นฟูแห่งศตวรรษใหม่ที่ยิ่งใหญ่อะไรเช่นนี้ การที่เราเรียนรู้ปรัชญาอันสูงส่งได้นั้น ย่อมจะต้องเป็นทรัพย์สมบัติที่ไม่อาจจะหาสิ่งใดมาทดแทนได้เลยอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตาม ขอให้เป็นการศึกษาธรรม เพื่อให้มีความศรัทธาลึกซึ้ง และพัฒนาก้าวหน้ายิ่งขึ้น เพื่อการปฏิบัติธรรมที่ถูกต้อง และเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาล กล่าวคือ จะต้องไม่ลืมว่าเราศึกษาค้นคว้าธรรมนิพนธ์เพื่ออะไร และขอให้ตั้งใจทำในเรื่องนี้อย่างสม่ำเสมอตลอดไป